ได้อย่างมาลุงจิม
อยากทำบุญต้องทำเอาเอง
นี่ปลา
ฮะ ปล่อยงู
ป๋าไปปล่อยก่อนบ่
ปล่อยงู
ปล่อยก่อน
ปล่อยลงสระมัน
ปล่อยงูบอก ป๊าดไม่มีอะไรปล่อย
เอาไปปล่อยนึกว่าจะเอามากิน เสือกินบ่เป็น
มะพร้าวนี่
เสือกินบ่เป็นหรอก
ลุงจิมเอาอะไรมาครับ
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอาจานมาถอดจาน
วันนี้
เสือพี่เสือ
วิสาขบูชานะฮะ
เสือจัดเลย
เอาแม่
มันคืออะไรคะ มันคืออะไรลุง
ใครถ่ายก็มาทำด้วยกันเด้อ
อืม
เออ
โอ้
อยากทำบุญต้องมาทำเอาเองเด้อ
ผม
ลุงจิมบอกว่าใครจะทำบุญต้องมาปล่อยเองเด้อ
มันคืออะไรอ่ะ
เขาเรียกว่า
โอ้ยเขียดจะนะ
เอาเสีย
เขียดกระอึ่ง
อันนี้ของผมน่ะลูก
เราไม่ใส่สายใหญ่ป่ะ
ลูกป้าคำใสขายให้ 400
อ๋อเหรอ
โอ้
ผมเลยซื้อ 200 ป้าคำใสอีก 200 ป้าคำใสออกเองเลย
อ๋อคนละครึ่ง
คนละครึ่งทาง
โอ้
สาธุสาธุสาธุเด้อ
แล้วลงเลย
เด้อค่ะ
น้องตัวใหญ่มากเลย
รีบรีบเร็วมันจะ
อื้อหือ
มันจะนั่นก่อนปล่อยเลย
ไม่หนูไม่กำได้ไหมหนูไม่กำหนูปล่อยอย่างนี้
อ้าวนี่นะฮะตอนนี้น้องๆ
ปล่อยแล้วนะครับ ปล่อยแล้วนะครับ
น้องๆวิ่งลงน้ำกันแล้วนะฮะ
ซื้อมาต้องจับด้วยครับ
โอ้โห
นะครับ
เขียด
น้องลงน้ำจะไปไหน มาทางนี้น้ำอยู่ทางนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
อุ้ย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 
โอ้
เดี๋ยวเขาจะไปของเขาเอง
มาแล้วมา
เขาจะไปของเขาเอง
ธรรมชาติปลาเหยียบตัว
ไปนะ
แจ๋ว
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วนะคะ
ปล่อยแล้วนะครับ
ปล่อยแล้วนี่ค่ะโอ้เอสเอ็นเอสเอ็นกลัวเกียรติปาค่ะ FC ทุกคน
เพื่อนทุกข์
ยุบยับยุบยับเลยนะครับ
โอ้โหเขียดจะนะ
ไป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 เติบโตต่อไป
เอาเอาอึ้งอ่างอึ้งอ่างอึ้งอ่างนี่ลุงจิ๊บอึ้งอ่างมันลอยอยู่นี่
ไหน
นี่มันอยู่นี่
ในนี้ยังเหลือได้
ครับ
พูดอ่ะ
หมดหรือยังครับ
ตัวใหญ่เลยนั่นน่ะพี่แอนจับตัวใหญ่เลย
นะครับไปตะปุตะปั๊มเลยครับกบก็มีอึ่งอ่างก็มี
มันอยู่ในบู
อ่ะอยู่ในบูธด้วยเหรอ
โอ้ย
ไหนไหนไหนเอามา
ยังบ่ญาติเลยยายสมอนยังไม่กลัวเลยปะ
น้องลงน้ำเร็วเร็วเร็ว
กลัวทำไมเนาะของกินของอยากเนาะ
FC ทุกคน
ลงน้ำ
ป๋าเมื่อกี้ป๋าปล่อยกบปล่อยเขียดนะครับเนาะก็เป็นบุญเป็นธรรมนะครับเมื่อปล่อยแล้วก็มี
ทำบุญทำบุญ
โอ้มอบค่าอะไรครับ
โอ้
ฮะ
ก็โชคไงครับ
โชคเหรอสาธุ
ได้เงิน
รางวัลที่หนึ่งนะครับ
รางวัลที่หนึ่ง
ได้เงินปั๊บส่งต่อปุ๊บ
โอ้โห ปล่อยกบปล่อยเขียดปุ๊บ
ส่งต่อ
ส่ง
ปล่อยปุ๊บแล้วรวยเลย
ส่งต่อ
5,000 บาท
เงินยืม
ปล่อยปูปลาปั๊บได้โชคเลย
นะปล่อยเสร็จปุ๊บได้โชคได้ลาภ
โอ้ลุงจิม
ใครมาที่หลังแล้วปลูกต้นไม้หน่อยเด้อ
นะครับนะ
แล้วก็
มะพร้าวยังไม่ได้ปลูกให้ลุงเลยนะครับมะพร้าว
จำไว้ไหมของใคร
ครับเดี๋ยวทำงานเสร็จแล้วจะมาปลูกให้ลุง
เดี๋ยวยายสมอนกับลุงเสือ
ต้นไม้กันนะทุกคนนะ
ลุงจิมมี่รับโชคใหญ่นะเมื่อกี้
ปล่อยปุ๊บได้รับ
รับโชคเลยเนาะทำบุญปั๊บเห็นผลทันตา
ใช่ผลบุญส่งเลย โอ้โหรวดเร็วจริงๆนะโอ้โหลุงจิมปล่อยกบปุ๊บนะครับปล่อยสัตว์ลงแม่น้ำปุ๊บนะครับก็โตยิ่งเข้า
ถือว่าคลิปนี้พา FC นะมาร่วม ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยกบปล่อยชีวิตเนาะนะฮะเรียกว่าเป็นการให้ชีวิตละกันนะครับปล่อยนี้นะฮะ
ปล่อยครับปล่อยเรียบร้อยนะครับปล่อยปั๊บได้รับเงินก้อนโตเลยเนาะ
นี่ครับเราก็ผสมปูนเนาะ
ผมก็ลงมือก่อแล้วลงมือก่อแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวช่างพงก่อแล้วผมค่อยมาเก็บงานฉาบนะครับ ตอนนี้หลังคากำลังรอลุงนะครับ เดี๋ยวให้ลุงมาดูหน้างาน
ต้องเป็นทางท่วมหัวลุง ต้องเป็นทางท่วมหัวลุงต้องเอาอัพมา
การไหน จะได้ซื้อมาเพิ่มทีเดียวนะครับมันจะได้ไม่ได้วิ่งไปวิ่งมาหลายรอบ
มาแล้วมาแล้วค่ะ
มาชุดใหญ่มาชุดใหญ่โอ้รถพี่นาทีด้วยมั้งเนี่ย
บอสนาทีก็มาใหญ่ไฟกระพริบมาแล้วนะครับเดี๋ยวลุงก่อนว่าลุงมาหรือยัง
นี่แหละนี่แหละลุง
อยู่ในชุดอ๋ออยู่ใช่ลุงมาแล้วครับอยู่ในน่าจะอยู่ในรถพี่เน่ง
ไม่แล้วนี่คันนี้แล้วเนี่ย
คันนี้นะฮะใช่เลยถ้ามาแบบนี้ครับ
โอ้
นะครับถ้ามาแบบนี้ชัวร์น้องก้าวเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นี้
กำลังเตรียมพร้อม
เดี๋ยวเมื่อกี้หันมาไม่ทัน
เตรียมพร้อม
โอ้ในนะครับโอ้ในมาประจำการนะ ปกติจะถ่ายตอนลุงมาถึงกกอกนะครับในโพธิ ตอนนี้เป็นลุงมาถึงหน้างานใหม่นะ
โอ้พี่นาทีก็มา
อ๋อมีมาเยอะนะครับ
มีใครอ่ะมีพี่เน่ง
ครับ คึกคักนะครับวันนี้ นายทักทายลุงหน่อยนาย
ลุงก็ใส่แว่นแบบนี้ประจำเลย เอาไว้ข้างหลังแว่นลุง
มาก็ตรวจงานเลยนะ FC
ลุงก็ถึงพวกใหม่เหรอเนาะ
ลุงบอกให้เราลุกขึ้นโคนไม้ก่อนให้จะได้บังแดดก่อน อ๋อตอนนี้รอลุงก่อน
ไม่ก่อนใส่ไม่ขึ้นโคไม้
ห้องน้ำไม่ต้องทำคนเดียวก็ได้
ครับก็ช่างพงก่อนแล้วผมจะทำตรงนี้ บ่าวนู้น เพราะว่าเอาเหล็กมาแล้วถ้าเหล็กมันก่อไม่ได้ก็เอาไม้หน้าสามเอาไม้ตัดใส่ความคิดครับ
เซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์มาเนี่ย
สวัสดีครับผม
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เอ้ยลืมมาของ
อ้าวนี่เข้ามาถึงแล้วนะครับ
แล้วไหนบ้านอยู่ตรงไหนโอ้ครับ
หน้าโรงสี
ใช่ต้องอ๋อโรงสีบอกเห็นรถไฟฟ้าจอดอยู่ตอนเดี๋ยวตอนที่เราจะกลับอะครับตอนที่เราจะกลับเราก็เทพื้นแล้วขัดมัน ครับแต่ต้องมุงหลังคาก่อนเพราะว่าถ้าขัดมันแล้วฝนตกลงมาไม่เป็นเหมือนเดิม ใช่ครับ
ลุงมาถึงกับทำงานเลยเนาะ
อัปเดตล่าสุดเนาะ